เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมเจอแล้วท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Foam Tussin Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดไดโนเสาร์ EP ที่ EP เท่าไหร่วะ EP ที่4นะครับ ก็คือขุดเหมืองขุดแร่นะครับผมก็ทำเส้นทางมาแล้วนะครับ มันจะเป็นไงเราไปดูกันเลยครับ ซึ่งก็มีแมวกาแฟอยู่ข้างๆผมนะครับ โอเคมันจะเป็นไงเราไปดูกันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วตอนนี้ผมอยู่ในโหมด peaceful นะครับ โอเค ปึ๊บ โหเลือดจะหมดเลย ทางทำไมวะ เจอค้าเล่ร่อนอีกแล้ว ดูสิว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยเดี๋ยวจะหนีดิเฮ้ย ดิ เกมมันจะแดกนิดนึง โอ้โห ได้ปลาแต่ได้ปลาปักเป้าด้วยอ่ะ แต่ยังไม่มีเอเมอรัลสักครู่ เดี๋ยวต้องไปทำฟาร์มผมก็ปูทางเรียบร้อย ขึ้นเร็ว โอ้โห ไม่ ใช่คิดได้ไหม วัดถูกฟักนอนก่อน ยังไงกาแฟ
อ่ะ
โอเค นะครับท่านผู้ชม มีเสียง โอเคนะครับ ซึ่ง เก็บทำไมวะ เสี่ยงชีวิตไปเก็บอีกแกเฮ้ยตัวนี้ผมไม่เป็นไรนะครับ โอ้ยเร็วสิเฮ้ยเฮ้ยเก็บดิเฮ้ย โอ้ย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 จะตายจะตาย เกาะก็จะพังแล้ว นี่คือฟาร์มของผมครับ โอเคนะครับ งั้นเราไปทำเหมืองแร่กันก่อนนะครับ เหมืองขุดแร่เดี๋ยวนะเราก็ต้องโอเคจุดนี้นะครับ ลืม แล้วผมต้องไป enchant ปะเนี่ยไออันเนี้ย จะ enchant ไหมอ่ะ ลองดูเผื่อ enchant ได้ enchant บ่ได้ นี่ก็เลเวล20เลยนะแต่มันยังไม่ได้อีกอ่ะ
เจ้าไม่เห่าจัง
เหลือหนึ่งเลเวลครับ เราต้องฆ่าตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะครับ ฆ่าตัวอะไรสักตัวหนึ่ง เจ้าวัวในกันนะครับ เจ้าวัว ไอ้วัวไอ้วัวตี ตีดิตีตีก็ตีไม่โดน โอ้ยนี่ตีไม่โดนในโทรศัพท์อ่ะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้อัพเลเวลเดี๋ยวเอ้ยงั้นอัพเลเวลดีกว่าผมต้อง ฟึบ ฟึบ 20 เรียบร้อยแล้วผมก็จะไป enchant นะครับได้เชือกมาด้วย เอ้า เลเวล1อะไรวะ1เลเวลอะไรวะ ช่างมันนะครับ แล้วก็ craft ได้นี่ก็คือชั้นเก็บของนะครับผมได้ ขุดป้ายที่เรียบร้อยเพราะว่าไม่มีเจ้าบ๊อบแล้ว โอเคนะครับนี่คือเนื้อก็จะมีป้ายอยู่นะว่ามันคืออะไร โอเคนะครับ สวนเบอร์รี่ อ้าวเดี๋ยวขุดแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อนู่น โอเคถ้าคลิปหลุดนี่ก็ถ้าเกิดคลิปหายไปเลยนี่ก็ ขออภัยด้วยนะเพราะว่าพื้นที่โทรศัพท์ผมเต็ม แล้วนี่ของใครก็ไม่รู้มันเข้าตัวผมอ่ะ มันคือของใครอ่ะ เจอแรกแล้วครับเอ้ยไม่ใช่เจอแรกดิ เจอหินนะครับเจอหิน ลืมเอาทอสป่าวะ ทุกคนผมลืมทอส ลืมได้ไงวันนี้เข้าถ้ำก็ต้องมีทอสดิเพราะว่าคือไฟเนี่ย ไม้อยู่กล่องไหนไม่ใช่กล่องนี้ เอ้ย เอาเชือกไปไว้ในนี้ก่อน เก็บไว้แล้วก็เอาไม้มา สักประมาณ19วันนะครับแล้วก็ไปที่โต๊ะไม่ใช่โต๊ะดิโต๊ะครับ โต๊ะครับโอเค โอ๊ยขุด มันกดลูกศรอะไรเอ่ยเฉยเลย เฮ้ยกดลูกศร ผ่านอ่ะเอามาสักชุดหนึ่ง เอ้ยจะเผาทำไมเนี่ย เอาสักประมาณหมดเลยหมดเลยหมดเลย สี่โอเค แล้วก็ทำสติ๊ก โอเคแล้วทีนี้ก็ทำทอสนะครับ ใส่เยอะเลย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  โอเคนะครับ สิ่งที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็ ไดโนเสาร์ชาแนลไม่จำกัดผู้ไหน นี่ก็จะเป็นแร่นะครับ แร่ที่มันอยู่ในเกม Minecraft ไม่ใช่ Minecraft ดิ อยู่ในตัว mod ของไดโนเสาร์ ปักถอยไว้เลยเพื่อสว่าง ใช้อย่างประหยัดนะครับ อย่าให้มันหมด เอามารวมกัน อาจจะมีเสียงหมาเห่านิดนึงเพราะว่า มันซนนะครับ ซนมากๆเลย โอ้ยมาขุดไปขุดมากว่าจะเจอนี่ก็เท่าไหร่นะเนี่ย โอเคนะครับทุกคนแล้วก็ขุดไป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  ขุดไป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 มันเริ่มมืดนะครับขุดเริ่มมืดนะครับ มืดคืออะไรวะมืดดิ พูดผิดนะครับ จะมีเสียงอ้อๆเพราะบ้านผมเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ยังไม่ขายได้ตังค์ คือเจอเนี่ย เราขุดตรงดีกว่านะครับขุดลงมันเหมือนจะไม่ได้นะครับ อ้าวขึ้นไม่ได้เฉยเดี๋ยวขุดผิด เดี๋ยว โอ้ย จะได้เจอเพชรไหมเนี่ย อันนี้ โอ้เสียงไก่ดังมาก ดังมากจนไม่มีอารมณ์หาเพชรแล้วเนี่ย อาจจะมีเสียงไก่นิดนึงนะเพราะว่าอะไรนะลืมเฉย ขุดตรง